สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Paa Muakdang จะแชร์ประสบการณ์เฉียดตายสามครั้งสามคราตอนที่ฝึกขับรถยนต์ให้ฟังค่ะเพื่อนๆ คือตัว Paa Muakdang เนี่ยไม่เคยมีรถยนต์เป็นของตัวเองเลย โตขึ้นมาเป็นสาวมาอ่า ก็มาทำงานที่กรุงเทพเป็นพนักงานบริษัทไปทำงานก็จะนั่งรถเมล์ตลอด ทำงานอยู่กรุงเทพ ยี่สิบสาม ปี นั่งรถเมล์ตลอด ยี่สิบสาม ปีค่ะเพื่อนๆ ไม่เคยมีรถยนต์เป็นของตัวเอง แล้วอยู่มาวันหนึ่ง Paa Muakdang จะต้องบินมาอยู่ที่ออสเตรเลีย แล้วสามีที่จะเอาเรามาที่ออสเตรเลีย เขาก็สั่งนักสั่งหนา ก่อนมาตัวเองจะต้องทำใบขับขี่ไทยมาให้เรียบร้อยนะ ต้องถือใบขับขี่ไทยติดตัวมาด้วยให้ได้ ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วความที่คุณสามีสั่งนักสั่งหนากำชับแล้วกำชับอีกอย่างนั้น คือตอนนั้นเราก็ไม่เข้าใจหรอกว่า ทำไมใบขับขี่ไทยมันถึงจำเป็นนัก แต่คือตอนนี้เรามาอยู่ออสเตรเลียแล้ว เรารู้ว่ามันจำเป็นและมีประโยชน์มาก ไว้โอกาสหน้า Paa Muakdang จะเล่าให้ฟัง ตอนนี้ขอแชร์ประสบการณ์ตอนเรียนขับรถที่ไทยก่อน คือที่ผ่านมาเราทำมาหากินเราทำงานเราเลี้ยงลูก เราหาเวลาที่จะปลีกตัวไปเรียนขับรถไม่ได้เลย ทีนี้พอหลังจาก ลาออกจากงาน กลับบ้านนอกเพื่อเตรียมตัวที่จะ บินมาออสเตรเลียย้ายตัวเองมาอยู่ออสเตรเลียอย่างถาวร Paa Muakdang มีเวลาประมาณอาทิตย์เศษๆที่จะต้องสอบเอาใบขับขี่ให้ได้ คือ มีเวลาแค่ไม่กี่วัน คุณพ่อมีรถกระบะเก่าๆอยู่คันหนึ่งเป็นเกียร์กระปุก เราก็สอบถามทุกคนเลยใน ในภาคทฤษฎีอะนะ สอบถามเพื่อน สอบถามทุกคนเลยว่าเออการขับเกียร์กระปุกมันต้องยังไงยังไงทำยังไง คือจนเราก็พอจะเข้าใจละ ก็พยายามเรียนรู้เรียนขับ แต่ว่าคือ Paa Muakdang เป็นคน ใจกล้านะคะ ทุกคนคืออันนี้ไม่ไม่ใช่แบบอย่างที่ควรจะเอาเยี่ยงอย่างนะ แต่ว่าพูดให้ฟัง ก็ พยายามฝึกขับรถด้วยรถกระบะเกียร์กระปุกของคุณพ่อนี่แหละ ก็ พอขับได้เข้าเกียร์เป็น control พวงมาลัยเป็น ขับได้ค่ะทุกคน แล้ววันนั้นเราก็ ขับออกไปที่ทางไปทุ่งนา คือความที่ Paa Muakdang ก็อยู่กรุงเทพมานาน ตั้งแต่จบม หก ก็อยู่กรุงเทพมาตลอด กลับบ้านนอกก็แค่ครั้งละวันสองวันสามวัน ไม่ค่อยรู้เส้นทางในหมู่บ้านว่าซอยไหนมันเลี้ยวไปตรงไหนอะไรอย่างนี้เราไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ แล้ววันนั้นก็ ขับรถยนต์ด้วยตัวเองรถกระบะของคุณพ่อนี่แหละ อ่า ขับออกไปถนนเส้นหนึ่งที่มันออกจากหมู่บ้านไป มันเป็นซอยที่ขับไปขับไปแล้วมันเป็นนาข้าวค่ะเพื่อนๆ แล้วตอนนั้นคือตกเย็นแล้วช่วงค่ำแล้วช่วงเย็นๆแล้วแล้วก็ ขับรถคนเดียวแล้วไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วย แล้วก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้มันเป็นทางไปนา ทางมันก็แคบเข้าแคบเข้าแคบเข้าค่ะเพื่อนๆเหมือนไปนาโคกนาป่าอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มันก็เริ่มมืดตะวันก็เริ่มเริ่มแดงเริ่มจะตกดิน เราจะเลี้ยวรถกลับ ก็หาที่กลับรถไม่ได้ ยิ่งขับยิ่งไปลึกไปลึกเป็นป่าเป็นอะไรไปเรื่อยเดี๋ยวเป็นป่าเดี๋ยวเป็นนาเดี๋ยวเป็นป่าเดี๋ยวเป็นนาค่ะเพื่อนๆซึ่งเราไม่ชินทางคือเป็นนาของชาวบ้านคนอื่นหรือมันอาจจะทะลุไป นาของหมู่บ้านอื่นแล้วหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะว่า Paa Muakdang ไม่ชินหนทางเลยแล้วโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามาแล้วถ้าถึงเอาโทรศัพท์มาสมัยนั้นมันมันสิบกว่าปีผ่านก่อนนะสิบกว่าปีก่อน ถึงจะเอาโทรศัพท์ไปด้วยมันก็อาจจะไม่มีคลื่นเพราะมันอยู่ในป่าทีนี้ Paa Muakdang จะทำยังไงดีต้องเริ่มกลัวแล้วเพราะว่าพระอาทิตย์จะตกดิน ฟ้าเริ่มแดงแล้วแล้วก็มันเป็นป่าเป็นนาเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆทำยังไงดีเราจะต้องหาทางหาที่กลับรถให้ได้ ขับต่อไปต่อไปยิ่งลึกไปเรื่อยมันก็ไม่มีที่กลับรถสักทีค่ะเพื่อนๆคือมันมันเป็นทางเล็กๆอ่ะ ทางแบบ ทางทางรถไถทางอะไรของชาวนาชาวบ้านเราอะนะแล้วทีนี้ Paa Muakdang ก็เลย ตัดสินใจยังไงก็ต้องเลี้ยวรถกลับตรงนี้แหละ แล้วตรงที่จะเลี้ยวกลับ อ่า ข้างนี้ก็เป็นทุ่งนาที่มีน้ำขัง ข้างนี้ก็เป็นทุ่งนามีน้ำขัง แล้วแล้วมันเป็นทางแคบๆทางรถไถไปนาเพื่อนๆแล้วเรารถกระบะ แล้ว Paa Muakdang ก็คือ มือสมัครเล่นเลยมือฝึกขับรถว่าอย่างนั้นเลยค่ะมือ มือแบบขับรถแบบเด็กอนุบาลเริ่มขับรถน่ะเพื่อนๆอ่ะ ทีนี้ก็ตัดสินใจละเลี้ยวอ่าจะเลี้ยวรถค่ะเพื่อนๆทีนี้การการทางแคบๆใช่ไหม พอเราจะเลี้ยวมันต้องถอยด้วยมันถึงจะเลี้ยวได้ พอพอหักหักพวงมาลัยหน้ารถนิดนึงเราก็ถอยพอถอยหลังมันตกหล่มเลยค่ะทุกคน มันตกหล่มเลยคือแบบ มันเป็นขี้โคลนอะ ล้อรถมันตกหล่ม พอพอเราเหยียบคันเร่งอ่าพอเราเข้าเกียร์หน้าเราเหยียบคันเร่งจะจะให้มันเลี้ยวล้อรถมันฟรีอ่ะเพื่อนๆมันหมุนฟรี อยู่ในโคลนอ่ะมันขึ้นไม่ได้ ทำยังไงดีล่ะทีนี้กลัวก็กลัวแบบ มันก็คือกลัวทุกอย่างเลยเพราะว่าเราขับมาไกลมาก แล้วมันไม่มีคนแล้วมันเริ่มมืดแล้วด้วยพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วรถมันติดหล่มล้อรถมันฟรีอ่ะ เราเหยียบคันเร่งแล้วมันหมุนฟรีอ่ะเพื่อนๆ Paa Muakdang กลัวมากเลยตอนนั้น ทีนี้แบบ ไม่รู้จะทำยังไงคือการจะลงไปเข็นไปอะไรมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะเข็นขึ้นเพราะว่า เราเป็นก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแรงเราก็ไม่ได้เยอะแล้วรถกระบะมันก็คันใหญ่เบ้อเร่อใช่ไหมเพื่อนๆ Paa Muakdang ก็เลยตั้งสติไหว้พระยกยกมือใส่หัวเลยบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาช่วยให้ลูกกลับรถได้สำเร็จด้วยเถอะลูกกลัวมากเลยลูกลูกต้องกลับบ้านให้ได้วันนี้คือจะจะทำยังไงมันต้องช่วยตัวเองเราติดต่อใครไม่ได้โทรศัพท์ก็ไม่มีไม่มีใครผ่านมาด้วยมืดก็มืด Paa Muakdang ก็ตั้งสติเลยว่า เราจะต้อง เข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็จะเหยียบคันเร่งให้สุดพอจังหวะเหยียบคันเร่งเราจะต้องหักพวงมาลัยให้มันเข้ามาอยู่ในถนนคือมันลุ้นมากนะทุกคน คือเราเหยียบคันเร่งสุดใช่ไหมคะทุกคนถ้ามันขึ้นได้รถมันจะต้องกระโดด แล้วจังหวะที่มันกระโดดย่วงเนี่ยเราจะต้องหมุนพวงมาลัยทันทีคือพวงมาลัยเราเราหมุนไว้ก่อนไม่ได้ถ้าเราหมุนพวงมาลัยไว้ก่อนมันก็จะมันก็จะไม่ขึ้นค่ะเพราะว่าล้อหลังมันมันตกหล่มอยู่อยู่ข้างถนนแล้วอยู่ในทุ่งนามันมีแค่ล้อหน้าสองล้อที่ยังเกยขอบถนนอยู่ทีนี้เราจะต้องเหยียบคันเร่งให้สุดให้ให้ล้อหลังมันหลุดขึ้นมาได้ถูกไหมพอมันหลุดขึ้นได้แล้วเราจะต้องเลี้ยวพวงมาลัยทันทีถ้าเราเลี้ยวพวงมาลัยไม่ทันรถเราจะกระโจนไปฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามก็เป็นทุ่งนาเป็นเป็นน้ำนองเป็นขี้ตมเป็นเลนเหมือนกันรถเราก็จะไปติดลมอยู่ฝั่งตรงข้ามอีก Paa Muakdang ก็ตั้งสติเลยค่ะเพื่อนๆเข้าเกียร์หนึ่งนับหนึ่งสองสามแล้วก็เหยียบคันเร่งรถกระโดดก้าย Paa Muakdang หมุนพวงมาลัยปุ๊บแล้วก็คืนพวงมาลัยเพื่อนๆโชคดีมากรถมันปึ้งลงมาในในช่องทางถนนแบบอย่างพอดีเป๊ะเลย Paa Muakdang ขับต่อชะลอลดความเร็วลงขับต่อมานิดนึงแล้วก็จอดรถค่ะเพื่อนๆจอดรถพักตั้งสติหัวใจมันเต้นตุบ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 โอ้ยหันไปมองข้างหลังไอ้ตรงนั้น <laughs> น้ำขุ่นนองหมดเลยตรงที่ Paa Muakdang ตกหล่ม <laughs> คือเรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่เฉียดตายด้วยค่ะเพื่อนๆโชคช่วยพระคุ้มครอง <laughs> ที่การ การฝึกขับรถในครั้งนั้นมันทำให้ Paa Muakdang สามารถเอารถขึ้นจากหล่มได้แล้วสามารถเลี้ยวรถกลับพวงมาลัยได้ได้ทันควันแล้วอยู่ในทางเส้นทางแคบๆทางไปนาน่ะเพื่อนๆทางไปนาโคกตามบ้านนอกเราน่ะ ถ้าใครเป็นคนอีสานคนบ้านนอกบ้านนาเหมือน Paa Muakdang อ่ะจะเข้าใจว่าคำว่าทางไปนาโคกอ่ะมันเป็นยังไงมันเป็นทางเล็กๆทางรถไถอ่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นสมัยโบราณเขาก็เรียกว่าทางเกวียนอ่ะอือและเป็นหน้าฝนถนนอ่ะสองข้างทางมันน้ำนองมาแล้วมันเป็นทุ่งนาที่แบบเขาไถนาฮุดไว้แล้วอ่ะมันก็มันมันก็เป็นเลนมันล้อรถมันติดลมอ่ะเพื่อนๆ <laughs> ขออภัยที่ Paa Muakdang อธิบายนานไปหน่อยคือเล่าทีไรมันก็ยังมีความตื่นเต้นมันไม่เคยลืมเลยเหตุการณ์ครั้งนั้น คือ ตั้งแต่วันนั้น Paa Muakdang กลับมาถึงบ้านเชื่อไหมคะเพื่อนๆจนเท่าทุกวันนี้ไม่กล้าเล่าให้พ่อกับแม่ฟังกลัวโดนด่ากลัวพ่อกับแม่เป็นห่วงกลัวพ่อกับแม่กลัวแล้วแล้วตอนนั้นคือเรามุ่งมั่นว่าเราจะต้องไปสอบใบขับขี่ให้ได้ ถ้าเราเล่าให้ใครฟังกลัวเขาพูดเขาห้ามอะไรที่ที่ทำให้เราเสียกำลังใจแล้วทำไม่สำเร็จ Paa Muakdang ก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังจนเท่าทุกวันนี้นะทุกคนแล้วก็ บอกตัวเองตั้งแต่วันนั้นว่าต่อจากวันนี้จะไม่ฝึกขับรถตามลำพัง จะไม่ฝึกขับรถคนเดียวอีกเป็นอันขาด ต้องให้มีคนที่เขาขับรถเป็นนั่งประกบข้าง นี่คือประสบการณ์เฉียดตายครั้งแรกค่ะเพื่อนๆยังมีครั้งที่สองที่สามที่ลุ้นระทึกกว่านี้อีก <laughs> กำลังจะเล่าให้ฟังค่ะทุกคน ความที่เราเหลือเวลาเพียงน้อยนิดเพราะว่าตั๋วเครื่องบินเราจองไว้เรียบร้อยแล้ว ยังไงเราก็ต้องบินมาออสเตรเลียให้ทันกำหนดการแล้วเรามีเวลาอีกไม่กี่วันที่จะต้องไปสอบใบขับขี่ Paa Muakdang ก็อ้อนพี่น้อยคือพี่ชายค่ะอ้อนพี่ชายของตัวเองให้ช่วยสอนขับรถหน่อยพี่ชายขับรถเป็น แต่ว่า พี่ชายก็ไม่มีใบขับขี่นะแต่พี่ชายขับรถเป็นคือแกอยู่บ้านนอกแกก็ขับรถไปธุระไปโน่นไปนี่ขับไปไร่ไปนาคือแกก็ขับรถเก่งของแกนั่นแหละอ่าก็ให้พี่น้อยสอนเพราะว่าเราไม่กล้าฝึกคนเดียวแล้ว ทีนี้ พี่น้อยเขาก็ไม่ค่อยว่างช่วงกลางวันนะเขาก็ทำงานทำนาเป็นช่วงหน้านาทุกคนลงนากันอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อยเขาก็จะว่างช่วงเย็นๆที่กลับมาจากนาซึ่งมันก็เริ่มมืดคือคือมืดแล้วอะค่ำแล้ว แต่ทีนี้เราก็ ให้พี่น้อยสอนขับรถ แล้วก็ขับรถจากพี่น้อยขับขับถนนถนนใหญ่นะทีนี้ไม่ไม่ขับไปนงไปนาไหนแล้วก็ขับถนนใหญ่ก็ขับจากหมู่บ้านเราไปหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้อ่าแล้วทีนี้ก็ขับขับและขับทางตรงคือเราชำนาญแล้ว ขับทางตรงนี่ชำนาญและตอนนี้คือเอ่อการเข้าเกียร์การเปลี่ยนเกียร์การอะไรเราชำนาญหมดแล้ว ทีนี้ อ่าก็เลยบอกพี่น้อยว่าพี่น้อยหนูยังไม่ได้ฝึกท่าถอยหลังเลยนะ ท่าถอยหลังท่าอะไรอย่างเงี้ยหนูยังไม่ได้ฝึกเลยถอยหลังกลับรถอ่ะพอพูดปุ๊บพี่น้อยก็สั่งเลยอ่ะ มึงไปถอยนั่นน่ะซอยข้างหน้ามึงถอยหลังลงไปเลยเออมึงมึงถอยหลังเข้าไปเลยซอยข้างหน้า ถึงมันจะมืดแต่ Paa Muakdang ก็มองออกว่าตรงนั้นมันเป็นทางชันค่ะเพื่อนๆ คือมัน จากถนนใหญ่มันเป็นทางเลี้ยวลงไปนา ซึ่งมันไปไปนาคนน่ะนะซึ่งมันชัน แล้วตรงนั้นน่ะ ข้างทางมันก็เป็นห้วย เป็นห้วยเป็นเป็นทางชันแล้วก็เป็นห้วยมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยแย้งพี่น้อยบอกพี่น้อยมันชันนะตรงตรงเนี้ยคือเราเราชะลอรถเตรียมชะลอรถแล้วล่ะเตรียมจะถอยแล้วแต่ก็ยังยั้งแย้งกับพี่น้อยว่า พี่น้อยมันมันชันมากเลยนะ มันมีห้วยด้วยนะพี่หนูกลัว เออถ้ามึงมัวแต่กลัวเมื่อไหร่มึงจะเก่ง คือ เขาก็พูดภาษาอีสานนะ คันมึงฆ่าแต่ย่านปันใดมึงสิเป็นเขาพูดอย่างนี้เออคันมึงฆ่าแต่ย่านมึงก็บ่เป็นดอกเขาพูดอย่างนี้เราก็เลยพอได้ยินคำนี้เฮ้ยเราก็ต้องไม่กลัวสิอ่าเราจะได้เป็นป้าหมูแดงก็ถอยไปเลยค่ะเพื่อนๆทางชันๆแล้วมันมืดมันมองไม่เห็นทางเลยนะ พอถอยถอยถอยปุ๊บตกปึ๊บเลยค่ะเพื่อนๆล้อหลังสองล้อมันตกข้างหน้ามันเงิบขึ้นเลย มันจะตกลงห้วย เพราะว่ามันมืดมันกลางคืนเรามองกระจกหลังก็ไม่เห็นแล้วทางตรงนั้นมันก็ชันอยู่แล้ว มันมีความเสี่ยงมันไม่ใช่จุดที่ควรจะถอยรถอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ ทีนี้ทำยังไงล่ะ ป้าแดง คือตั้งสติเหยียบเบรกเหยียบเบรกแล้วก็ อ่ะจะเปลี่ยนเกียร์เหยียบคลัตช์จะเปลี่ยนเกียร์ให้มันเดินหน้าถูกไหมคะ ทีนี้ พอเราอ่า เราจะเปลี่ยนเกียร์เราจะต้องแบบ เราเปลี่ยนเกียร์ได้แล้วอ่ะเป็นเป็นเกียร์เกียร์หน้าเกียร์หนึ่งแล้วเราจะเอารถขึ้นแต่ทีนี้พอเราจะเหยียบคันเร่งเราจะต้องเอาเท้าออกจากเบรกมาเหยียบคันเร่ง พอเอาจะเอาเท้าทำแค่ทำท่าจะเอาเท้าออกจากเบรกรถก็จะไหลไปข้างหลังละมันจะเงิบ คือมันหน้ารถมันเหินอยู่อะค่ะเพื่อนๆหน้ารถมันเหินอยู่แล้วล้อหลังมันลงไปแล้วมันจะตกลงไปในห้วยแล้วค่ะเพื่อนๆห้วยที่มีน้ำ ถ้าปกแดงป้าหมวกแดงอ่ะ ป้าหมวกแดงเอาเท้าออกจากเบรกมาเหยียบมาแตะเอายกถอนเท้าออกจากเบรกเมื่อไหร่มันไหลลงไปเลยป้าหมวกแดงก็เหยียบเบรกไว้แล้วก็จับพวงมาลัย พี่น้อยเขาก็บอกอ่ะมึงออกไปมึงออกไปเดี๋ยวกูจะขับเองมึงออกไปเขาเขานั่งอยู่ข้างๆเราเนาะบอกพี่น้อยหนูออกหนูออกไปไม่ได้ถ้าหนูเอาเท้าออกจากเบรกปุ๊บรถมันไหลมันหงายลงห้วยเลยนะพี่ หนูเอาเท้าออกจากเบรกไม่ได้ แล้วมึงก็ขับขึ้นไปสิมึงก็เหยียบคันเร่งขึ้นไปสิหนูเหยียบคันเร่งไม่ได้หนูไม่กล้าเอาเท้าออกจากเบรก ถ้าหนูย้ายเท้าออกจากเบรกมันจะหงายเลยมันทำไม่ได้ พี่น้อยพี่พี่น้อยค่อยๆลงพี่น้อยค่อยๆลง ลงแล้วไปไปโบกรถตามถนนให้คนมาช่วยหนูจะหนูจะนั่งกักไว้อย่างนี้หนูหนูลงไม่ได้ คือคือไม่ไม่รู้นะคะเพื่อนๆคือตอนนั้น เถียงกันอยู่พักหนึ่งในที่สุดพี่น้อยก็ยอมบอกค่อยๆลงนะพี่พี่อย่าทำให้แบบ ค่อยๆลงให้เบาที่สุดเพราะว่า ข้างหน้ามันเหินอยู่ค่ะเพื่อนๆป้าหมวกแดงจะลงก็ไม่ได้เพราะว่าแค่เราขยับตัวคือคือ ข้างหน้ามันจะดีดแล้วอะมันจะเงิบไปแล้วอะค่ะทุกคนทีพี่น้อยเขาก็ยอมเชื่อเขาก็ลงคือตอนนั้นมันเสี่ยงมากค่ะป้าหมวกแดงก็กลัวมากทำอะไรไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆไม่ไม่กล้าขยับเท้าสองข้างเลยคือข้างนึงเหยียบอยู่ที่คลัตช์ข้างนึงเหยียบอยู่ที่เบรกค่ะไม่กล้าอะไรเลยพี่น้อยก็แกก็ลงจังหวะอ่าบ้านนอกเราอะเนาะมีมีรถรถไถ รถไถที่ชาวบ้านเขากลับมาจากนาเขาผ่านมาพอดีพี่น้อยก็ตะโกนเรียกเขาเอ่อโบกรถให้เขาจอด แล้วทีนี้รถไถเขาก็เลยวิ่งมาดูโอ้ เขาบอกว่าทำยังไงไม่ได้เลยต้องเอาเชือกมาดึง ต้องต้องเอาเชือกมาดึงแล้วทีนี้รถไถก็ไม่มีเชือก <laughs> รถไถเขาก็ไม่มีเชือกติดอยู่ในรถของเขาเลยพี่น้อยก็ต้องรออีกพอมีมอเตอร์ไซค์คนผ่านมาบังเอิญเป็นคนในหมู่บ้านเรานั่นแหละเขาขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพี่น้อยก็โบกเขาเออ อ่าช่วยพาไปหายืมเชือกในหมู่บ้านหน่อย ก็พี่น้อยก็ไปหายืมเชือกบ้านบ้านเราเอิญเอิญเสือกคาวเนาะเสือกป่อเสือกคาวเส้นใหญ่ๆอะนะเออพี่น้อยเขาก็ไปยืมเชือกมาแล้วก็ มามัดหน้ารถค่ะเพื่อนๆคือป้าหมวกแดงก็ยังคงนั่งอยู่บนรถนั่นแหละ พอเขามัดหน้ารถแล้วก็เอารถไถซึ่งมันมีน้ำหนักอะนะรถไถนาน่ะมามาอ่าผูกติดกับเชือกแล้วก็เขาก็ขับรถไถดึงรถเราขึ้นคือป้าหมวกแดงก็นั่งอยู่ตรงคนขับนั่นแหละก็ อ่า ใส่เกียร์หนึ่งหมุนพวงมาลัยก็ตามเขามารถไถก็ลากรถป้าหมวกแดงขึ้นมาค่ะเพื่อนๆนั่นคือประสบการณ์เฉียดตายค่ะเพื่อนๆเฉียดตายครั้งที่สอง มันทำให้ ประสบการณ์ครั้งนั้นทำให้ป้าหมวกแดงบอกตัวเองเลยว่าอย่าฝึกขับรถในเวลากลางคืนอีกเป็นอันขาด แล้วถ้า เส้นทางไหนซอยไหนที่เรามองแล้วว่ามันเสี่ยง อย่าดื้อดึงอย่าอวดเก่งอวดดีที่คิดว่าถ้ามัวแต่กลัวแล้วเมื่อไหร่จะเก่งอย่าคิดคำนี้เด็ดขาด ยังไงเราต้องกลัวไว้ก่อนถ้าดูแล้วว่ามันมีความเสี่ยงเราอย่าทำ ค่ะเพื่อนๆนั่นแหละนี่คือเฉียดตายครั้งที่สองค่ะ ถ้าวันนั้น ถ้าพลาดไปนิดเดียวตกห้วยไปแล้วค่ะเพื่อนๆเออนั่นแหละ ก็เดี๋ยวประสบการณ์ครั้งที่สาม ก็ระทึกใจเหมือนกันค่ะหมวกแดงไม่ได้เข็ดนะคะเพื่อนๆเพราะว่าไม่มีสิทธิ์เข็ด ยังไงก็ต้องฝึกขับรถให้ได้จะต้องไปสอบใบขับขี่จะต้องถือใบขับขี่ไทยไปออสเตรเลียให้ได้ตามคำสั่งของสามีว่าห้ามพลาดเด็ดขาด แต่ทีนี้เราก็ ตั้งใจแล้วว่าเราจะไม่ฝึกขับรถในเวลากลางคืน กลางวันมาเราก็มองละคนในครอบครัว มีใครจะไปไหนหรือเปล่า มีใครจะขับรถออกจากบ้านไปไหนหรือเปล่า เราจะต้องติดรถไปกับเขา <laughs> เราจะต้องฝึกให้ได้ ก็นั่นแหละวันนี้หลานเขย เขามีธุระ จะต้องขับรถไปไปธุระที่บ้านดุงค่ะเพื่อนๆ ค่อนข้างไกลพอสมควร เราก็วิ่งเสนอหน้าเลย เออหลาม อ่า เออเนี่ย ป้าขอไปด้วยนะอ่าช่วยฝึกขับรถให้ป้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ย หลานเขยมันก็ใจดีเออถ้างั้นป้าขับเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็บอกเออ ตรงไปตรงไปออกถนนใหญ่เส้นทางที่จะตรงไปบ้านดุงนะอะไรอ่ะเราก็ขับไปขับไปอ่าไอ้หลามไอ้หลานเขยมันก็นั่งอยู่ข้างๆ มันก็สอนเราตามประสาวัยรุ่นนั่นแหละนะเราก็ขับ คือตอนนี้ขับทางตรงเนี่ย Paa Muakdang ชินแล้ว คล่องและขับทางตรงเข้ากงเข้าเกียร์อะไรก็ชินละค่ะ แต่ว่าเรายังไม่รู้กฎจราจรค่ะเพื่อนๆ เพราะเรายังไม่ได้ไปสอบแล้ว เรายังไม่มีประสบการณ์มากพอ คือเราขับเป็น ทีนี้ก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีนี้มันออกถนนใหญ่ ถนนใหญ่ที่จะ มีรถบรรทุก ทางภาคอีสานเรารถบรรทุกอ้อย หน้านั้นนะฤดูนั้นเป็นรถบรรทุกอ้อย จะมีรถบรรทุกอ้อยอยู่เป็นระยะระยะ แล้วรถบรรทุกเนี่ยเขาบรรทุกอ้อยแบบสูงมาก แบบเทินเต็มคันรถเลย เขาก็จะขับช้า เพราะเขาเป็นรถหนัก ทีนี้เราพอเราออกถนนใหญ่แล้วก็วิ่งไปวิ่งไปแล้วเราก็วิ่งตามตูดรถอ้อยไปแล้วทีนี้ จังหวะนั้น คุณหลานชายเอ่อคุณหลานเขยเขาก็คุยโทรศัพท์เขาก็คุยโทรศัพท์อยู่นั่นแหละไม่เสร็จสักที แล้วเราก็ขับตามตูดรถอ้อยมาขับมาตั้งนานแล้วตามตูดรถอ้อย ก็ แวบหนึ่งของความคิด Paa Muakdang ก็แซงดีกว่า คือไอ้ไอ้หลานเขยที่มันสอนเรามันก็คุยโทรศัพท์ไม่เสร็จสักทีเราก็ไม่อยากจะพูดแทรกเราก็แซงดีกว่า แซงออกไปปุ๊บจ๊ะเอ๋เลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าคือ มันเป็นถนนเลนเดียวอีกเลนหนึ่งก็คือเป็นรถฝั่งตรงข้ามที่สวนมาถูกไหมคะ ฝั่งนี้ก็คือเลนเดียวฝั่งฝั่งนั้นคือ รถฝั่งตรงข้ามที่สวนมาแล้วทีนี้เราขับตามตูดรถอ้อยรถบรรทุกอ้อยอยู่ มันเป็นรถสิบล้อคันใหญ่บรรทุกอ้อยซะเยอะแยะสูงล้นเราก็มองไม่เห็นหรอกว่าฝั่งตรงข้ามมีรถสวนหรืออะไรหรือเปล่า แล้วก็มือใหม่ หัดขับสมัครเล่นเหมือนเราก็ไม่ได้มีความคิดอะไรให้รอบคอบหรอกค่ะเพื่อนๆคิดแค่ว่าเอ้ย แซงดีกว่า ก็เปิดไฟเลี้ยวหักพวงมาลัยออกไปเลย จ๊ะเอ๋เลยค่ะเพื่อนๆ มันมีรถกระบะสวนมา มันเข้ามาในเลนของเขาอย่างถูกต้อง แต่เราออกไปอย่างกระทันหันค่ะเพื่อนๆ จะปะทะกันอยู่แล้ว แต่รถคันที่เขามา เขาสติดี เขามืออาชีพ เขาเลี้ยวอ่าแฉลบออกจากเราไปแบบ ขอบขับอยู่ขอบไหลทางจากเราไปนะคะเพื่อนๆ เขาหักแฉลบออกไป เขาไม่ตกถนนนะ เขาขับบนไหลทาง <laughs> พ้นลงไปเขาก็ขับไป <laughs> เขาคงด่าเราน่าดูแหละค่ะตอนนั้นน่ะ ป้าหมวกแดง แบบใจเต้นตึบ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  ถ้าถ้าคันนั้นไม่มืออาชีพนะเพื่อนๆ ประสานกันอย่างแรงเลย แต่คันนั้นเขาเลี้ยวออกทัน ซึ่งเขาเขาก็ไม่เห็นเราหรอก เพราะว่าเขาก็มีรถอ้อยบัง แล้วเขาก็ขับอยู่ในเลนของเขาค่ะ แต่เราอะ หักออกไปอย่างกระทันหัน พอ Paa Muakdang แซงผ่านรถอ้อยมาได้นะ ใจเต้นตุบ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 หลานเขยมันก็คุยโทรศัพท์เสร็จพอดี พอผ่านพ้นนาทีระทึกใจไป มันคุยโทรศัพท์เสร็จพอดี และมันก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย มันคือตอนที่เขาคุยโทรศัพท์ สมองและความคิดเขาคงอยู่กับโทรศัพท์ เขาคงลืมว่า เขานั่งอยู่กับคนที่เรียนขับรถค่ะเพื่อนๆ วันนั้น เฉียดตายไปอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามค่ะเพื่อนๆ ทำให้ Paa Muakdang ได้ประสบการณ์ว่า ตราบใดที่คุณยังมองไม่เห็นทางข้างหน้า ห้ามแซงเด็ดขาด ซึ่ง Paa Muakdang ก็แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟัง สำหรับใครที่ขับรถเก่งแล้วก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องตลกขบขัน แต่มันอาจจะมีประโยชน์บ้างสำหรับคนที่ ยังไม่เคยมีรถยังไม่เคยสอบใบขับขี่ ถ้าคิดจะไปสอบเป็นไปได้ ให้จ้างครูจ้างคนที่เขา มีประสบการณ์สอนเราโรงเรียนสอนขับรถหรืออะไรอย่างนั้นให้ถูกต้องดีกว่า มันจะปลอดภัย คือถ้าเรามาฝึกเองหรือมาสอนกันเอง บางที เขาไม่ได้บอกกฎจราจร ไม่ได้บอกอะไรกับเรา มันอาจจะเกิดการอุบัติเหตุขึ้นได้ ค่ะ อย่างเคสของ Paa Muakdang เนี่ย ถ้าโชคไม่ช่วย ถ้าพระไม่คุ้มครอง ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นกับเพื่อนๆ หวังว่าประสบการณ์ของ Paa Muakdang คงเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ Paa Muakdang ค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ